แล้วเนี่ยบางคนรับบุตรบุญธรรมไปแล้วนะฟังอาจารย์แล้ว บุตรบุญธรรมไม่ดีอ่ะ คนเนี่ยมาถามอาจารย์เนี่ยน้องสาวคนเนี่ยสวัสดีปีใหม่ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ น้องสาวมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะทำยังไงดี สวัสดีคุณสจวตน้อยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ อาจารย์ก็บอกมีสองทางค่ะ ตอนนี้พี่สาวเป็นโรคติดเตียงอยู่นะ ติดต่อหลานมาเลยค่ะบอกหลานว่าขอยกเลิกบุตรบุญธรรม มาที่อำเภอหรือเขต ให้พี่สาวมอบอำนาจไหมหรือพาพี่สาวถ้าเกิดนั่งรถเข็นไปได้ก็ไปที่อำเภอยกเลิกบุตรบุญธรรม และหลานคนไหนยอมบ้างอะหลานไม่ยอมค่ะอาจารย์ ในกรณีหลานที่จดรับบุตรบุญธรรมแล้วไม่ยอมส่วนใหญ่จะไม่ยอมอะ จ้างทนายดำเนินการค่ะ จ้างทนายดำเนินการแล้วให้พี่สาวมอบให้น้องสาวดิว ดำเนินการทางคดีแทนเพราะว่าพี่สาวเป็นโรคติดเตียงไปศาลไม่ได้ มอบอำนาจให้น้องสาวดำเนินการแทนยกเลิกบุตรบุญธรรมโดยคำสั่งศาลเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะเพราะฉะนั้นการรับบุตรบุญธรรมมันมีผลผูกมัดทางกฎหมาย คิดดีๆถ้าบุตรบุญธรรมดีส่งเสริมเลยเพราะฉะนั้นถ้าบุตรบุญธรรมดีถ้าฟังอาจารย์นอกห้องในห้องคุณรู้ไว้เลยว่าคุณเป็นทายาทโดยธรรมลำดับต้นชั้นเดียวกับบุตรของคนที่รับบุตรบุญธรรม ดูแลผู้รับบุตรบุญธรรมดีๆ